สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เอ็กซิมแบงก์ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน
เรื่องของความรักที่จะผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย หลายคนสงสัยว่ามันเป็นของจริงหรือว่าของปลอมหรือว่ามีการหลอกกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
มันแล้วแต่เว็บไซต์นะคะคุณสุวิชัย ถ้าเกิดว่าเป็นบางเว็บไซต์ที่จริงจัง แล้วก็มีมาตรฐานชัดเจนเนี่ยคนที่เข้ามาเขาก็จะมีการกรองข้อมูลกันก่อนนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าใครนึกมั่วๆอยากจะเข้ามาก็ได้
ครับ
แล้วก็มาเป็นมิจฉาชีพแล้วแฝงเข้ามา
คนที่ลักษณะที่ไม่ดีเนี่ยจะมีสอง major ใหญ่ๆ คนที่หนึ่งคือเป็นพวกที่แบบ ไม่จริงใจ เป็นพวกจิงโจ้ ชอบมีกิ๊กเยอะ มีแฟนเยอะ แล้วก็เข้ามาเนี่ย คือไม่ได้จริงใจกับคนทั่วๆไป ก็คือ ไปทั่วไปหมด ไม่ได้ต้องการที่จะเข้ามาหาเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆ นี่คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพ ซึ่งทุกเราต้องยอมรับว่าทุกวงการเนี่ยมีหมดนะคะ มันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของอินเทอร์เน็ต เพราะว่าคนมันมีทั้งดีและเลว กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมี characteristic อีกแบบหนึ่ง ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราจะกันได้ดีกว่า คนพวกนี้เนี่ยจะไม่กรอกอะไรเลย เช่น ชื่อที่อยู่ก็ไม่กรอกนึกภาพออกไหมคะ คือจะไม่
จะไม่เปิดเผย
จะไม่เปิดเผยตัวเอง คือลักษณะ character เรารู้เลย รูปใส่ไหมก็ไม่ใส่ทีนี้พอเวลาเราไม่ approve profile คือเวลาที่คนพวกนี้เนี่ยพอเราไม่ approve profile เรื่อยๆ สมมุติเขาส่งเข้ามาทั้งหมด ห้า ครั้ง เราไม่ approve ทั้ง ห้า ครั้งนะคะ เขาก็จะเขาก็จะแบบค่อยๆค่อยๆหายออกไป
แต่ถ้าเกิดถามนะคะว่า มีไหมใส่เกินจริง
เอาแน่นอน
แบบให้มันดูดีอ่ะให้ดูดีให้คนอยากเข้ามาคุย
คุณ ไม่ต้องอินเทอร์เน็ตหรอกคุณวีนาแล้วเจอกันตัวต่อตัวเนี่ยเวลาตอนเจอกันครั้งแรกเวลาจีบกันเนี่ยคุณก็ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
อันนี้ถูกต้องที่สุดเลย แปลว่าทำมาแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ไม่ใช่
เอาอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่าง ถ้าอย่างสมมุติเราสมัครงานเนี่ย พี่อยากได้งานบริษัทเนี่ยอยากได้มากเลย พี่อาจจะแบบจริงๆทำงานเป็นแค่เสมียนสมมตินะคะ แต่เราจะใส่โปรไฟล์เราแบบหรูหรา เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่สัมภาษณ์เนี่ย ต้องเป็นอะไรที่ มีวิจารณญาณในการดู เปรียบเชกเช่นเดียวกันกับการที่เราจะนัดเพื่อนหรือเดทเพื่อน ถ้าเราเห็นโปรไฟล์เนี่ยเราควรจะใช้วิจารณญาณในการกรองนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วไม่มีระบบไหนในโลกที่มันจะแบบว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันจะมีแต่ว่าระบบไหนที่ดีที่สุดที่สามารถทำให้เหลือน้อยที่สุด แต่ท้ายสุดแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณของเราในการพิจารณา
แล้วแล้วเราจะเช็คได้ยังไงว่าคนเขาไม่ได้เข้ามาหาแบบกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีเนี่ยบางคนที่เขาตั้งใจอย่างเงี้ยเขาจะเขียนเลย ซึ่งเขียนเลยเนี่ยเราก็จะถามว่ามันอยู่ที่วิจารณญาณละของ webmaster ใช่ว่าว่าเราจะให้เขาเข้ามาไหมหรือว่าเราดูแล้วมันมันไม่สมควรนะเราก็ไม่
ของอีกฝ่ายหนึ่ง
approve ท่านเองคือถ้าเราไม่ approve ปั๊บนั่นก็หมายความว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเขาไม่มีสิทธิ์ที่เข้ามาทำอะไรกับกับสมาชิกในนี้เลยนะคะ
แต่หมายความว่ามีคนกล้าเขียนว่าจะมาหากิ๊ก
มีค่ะ มีทุกรูปแบบต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยพอเราทำเนี่ยเรารู้ว่ามีทุกรูปแบบแล้วก็คนดีๆเนี่ยมีเยอะมากนะคะคนดีๆที่เขียนโปรไฟล์เข้ามาว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาทำงานจนไม่มีเวลาปัจจุบันมีฐานะมั่นคงต้องการหาคนที่คุยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีหมดค่ะ
อืม
ถ้าเป็นคนที่มีงานการทำหรือมั่นคงหรือว่าอายุอาจจะสามสิบ up เนี่ยการเขียนของเขาโปรไฟล์เนี่ยจะแตกต่างจากคนอายุยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบคือมันจะมีมันจะมีสิ่งที่ให้ดูค่อนข้างเยอะอะค่ะอย่างอันเนี้ยพอเราเข้ามา
ใจที่อเมริกาเนี่ยเขาบอกประชากร สิบหก ล้านคนครับที่ใช้บริการ หาคู่ทางอินเทอร์เน็ตและ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่า ประสบความสำเร็จน่าพอใจ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าได้พบประสบการณ์ที่ไม่ดีฉะนั้น ห้าสิบสอง ต่อ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะส่วนใหญ่ยังบอกว่าใช้บริการอินเทอร์เน็ตเพื่อจะหาคู่นั้นยังเป็นทางที่ ไม่น่ากลัวหรือว่าปลอดภัยพอสมควร
จริงๆปลอดภัยด้วยซ้ำนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ๆก็ไปให้ข้อมูลส่วนตัวแก่อีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่า
อือฮึ ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องมาเจอกันแบบนี้ก่อนทำความรู้จักกันก่อนแต่ก็ต้องมีวิจารณญาณด้วยนะคะว่าข้อมูลที่อีกฝ่ายให้มาเนี่ยมันจริงหรือว่ามันเท็จประการใดแต่ถ้ามองในแง่ธุรกิจธุรกิจใหญ่มากนะคะเห็นแบบนี้นะคุณสุริชัย
อือฮึ คุณต้องเสียตังค์ด้วยใช่ไหม
เสียตังค์ด้วยค่ะจะต้องเข้าไปเป็นสมาชิกเข้าไปเป็น member เอาเฉพาะตัวเลขในสหรัฐนะคะธุรกิจหาคู่ออนไลน์เนี่ยมีมูลค่าวันนี้
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ
ครับ
หรือว่าในทางยุโรปเนี่ยมีมูลค่าประมาณ สี่พัน ล้านบาทหรือแม้แต่ในประเทศจีนซึ่งธุรกิจนี้เนี่ยเติบโตเร็วมากนะคะก็จะมีมูลค่าประมาณสัก สามพัน ล้านบาท
ปี สองพันแปด เนี่ย ไอ้รายได้จากการ dating ที่เป็น member ที่เสียค่าสมาชิกเนี่ยจะขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากนะคะซึ่งพี่ว่าเมืองไทยเพิ่งเริ่มนะ เป็น baby อ่ะคือถ้าเราเทียบกับสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์จะมีเว็บไซต์ที่มีคุณภาพนะคะเป็น standard คำว่าคุณภาพของพี่ในที่หมายถึงว่ามีระบบบล็อกคนที่เราไม่ต้องการสมมุติว่ามีคนติดต่อเข้ามาแล้วคนนี้เรารู้สึกไม่สุภาพหรืออะไรเราเราบล็อกได้หรือเปล่ามีระบบส่งแจ้งเตือน message ว่ามีคนสนใจเข้ามาแล้วนะมีระบบกล่องข้อความคือคือ standard ของมาตรฐานเนี่ยถ้าอย่างของสิงคโปร์เองเนี่ยมันจะมีอยู่เลยนะคะประมาณสัก ห้า ห้าเว็บไซต์ที่ห้าเว็บไซต์นี่ถือว่าเยอะแล้วนะคะเพราะการแข่งขันสูงนะแต่ถ้าอย่างในอเมริกาอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบสิบ top สิบ เว็บไซต์จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นการดีถ้าทุกคนพยายามหันมาทำ standard ตรงนี้นึกภาพไหมเพราะมันจะดีกับผู้บริโภคถูกไหมคะ
ที่น่าสนใจคือมีเว็บไซต์เฉพาะกลุ่มคนชนกลุ่มน้อยเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้เดทกันเช่นกลุ่มรักเพศเดียวกันก็จะมีเว็บไซต์เฉพาะหรือว่ากลุ่มคนผิวสีที่อเมริกา กลุ่มเกษตรกรยังมีเลยนะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มคนรักสุนัขเนี่ย คุณก็รักสุนัขด้วยฉันก็รักสุนัขด้วยฉันอยากจะแต่งงานกับเธอนี่
นี่
เว็บไซต์หาคู่ชาวต่างชาติก็เริ่มจะร้อนเลยนะครับ
คือจริงๆเนี่ยมันจะมีศูนย์บริการนะคะคุณสุชัยท่านผู้ชมสำหรับคนที่อาจจะอยากมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติต้องเริ่มจากคำว่าเพื่อนก่อนแล้วค่อยพัฒนาไปเป็นคู่รักนะคะก็ว่ากันไปแต่ว่าทุกวันนี้ศูนย์เหล่านี้เนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ด้วยตามมา
อืม
ตอนนั้นมองเห็นลู่ทางธุรกิจยังไงคะถึงตัดสินใจทำ
อืมคือเริ่มจากญาติเขาเป็นคนทำตั้งแต่คือเขาไปแต่งงานอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็มีเพื่อนฝูงสนใจก็เขาทราบว่าเออมีคนไทยหลายคนนะที่สนใจมีคู่คู่ต่างชาติแล้วก็ คนต่างชาติเองก็ชอบคนเอเชียเยอะ เขาก็เลยเริ่มคิดตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยอินเทอร์เน็ตอาจจะยังไม่ได้แพร่หลายขนาดนี้
ไม่แพร่หลายค่ะสมัยก่อนไม่ได้ทำ
แล้วตอนนั้นทำยังไงคะ
<laughs> แต่ก่อนนั้นยังรู้สึกว่ายังคือระบบยังล้าสมัยมากนะก็คือต้องใช้ลงทำหนังสือนิตยสารโฆษณาตามนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าลงอินเทอร์เน็ตนี่ไม่มีใครรู้ตอนนั้นไม่ไม่แพร่หลาย
เพิ่งจะมาช่วงหลังๆใช่ไหมคะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาช่วงหลังนี้เองค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีนะคะคนที่เขาไปหาคู่ได้เป็นชาวต่างชาติส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงไทยแล้วก็ไปได้สามีเป็นชาวต่างชาติ
ครับ
ทำไมคุณแอนนี่ถึงสนใจอยากจะใช้บริการหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตคะ
คือช่วงแรกๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะหาคู่หรืออะไรค่ะ คือแต่แบบอยากมีเพื่อนไว้แบบคุยกันเพื่อที่จะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเงี้ยค่ะ เราเห็นมีเว็บไซต์นี้ขึ้นมา แล้วก็ลองไปสมัครดูซึ่งก็ไม่ได้เป็นจำนวนที่มาก ประมาณ ห้าร้อย บาทอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเราทำงานแล้วเราไม่มีเวลาใช่ไหมคะ ก็บางทีกลับมาบ้านแล้วใช้เวลานิดหน่อยในการแบบตอบกันไปตอบกันมา มันเกิดเป็นความสัมพันธ์นะคะ
Mister Wright, why are you interested in using the online service for matchmaking?
Because I want to find a lady, and I have many friends married to Thai lady, and I, I see that they have a very good life, so that's why.
หนูไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องมีเขาหรือว่ามีเป็นต่างชาติ คือขอให้เป็นคนดีแล้วก็คือดูแลเราได้แล้วก็รักครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็โอเคแล้วไม่จำเป็นต้องรวยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือเรื่องของเรื่องคือให้นิสัยอะค่ะเข้ากันได้
คุณบีมองว่ามันดูปูดปราดไหมคะแบบว่าเดี๋ยวนี้มารักกันผ่านทางอินเทอร์เน็ต
ก็แต่ถึงแม้อินเทอร์เน็ตก็บางคนก็ใช้เวลาคบกันนานนะคะคือบางคนรู้จักกันอินเทอร์เน็ตเร็วก็จริงแต่พอมาเจอตัวกันเนี่ยบางทีก็ยังใช้เวลาคบกันเป็นปีก็มีห้าหกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนก็ยังไม่แต่ง
แน่นอนฮะกรณีหลอกกันเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติมาหลอกหญิงไทย อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยก็มีที่หนองคายเหมือนกันนะคะว่าโดนฝรั่งเนี่ยหลอกให้ไปแต่งงาน
ครับ
แล้วก็บอกเดี๋ยวจะซื้อบ้านให้เดี๋ยวจะซื้อรถยนต์ให้เดี๋ยวจะปลดหนี้ให้
อืม
สุดท้ายเนี่ยเสียทั้งเงินเสียทั้งตัวด้วยแล้วฝรั่งหนีกลับประเทศบอกว่าเดี๋ยวไปถอนเงินมาให้ <laughs> หายไปเลยนะคะมีบ้างไหมคะที่ผู้หญิงไทยเนี่ยแต่งงานไปแล้วกลายเป็นว่าโดนฝรั่งหลอกไป
ที่ทำมาเนี่ยเรายังไม่เคยมีประวัติตรงนี้เลยเพราะว่าเราค่อนข้างจะสกรีนประวัติต่างชาติที่จะเข้ามา ก็คือที่ผ่านมาเลยไม่เคยมีประวัติแต่ที่ผ่านมาที่ที่มีถูกหลอกก็คือฝรั่งส่วนใหญ่จะถูกหลอกคือแนะนำผู้หญิงไทยที่มาสมัครให้เจอเขาก็พอเขาก็พาไปเข้าห้างซื้อของให้ซื้อทองซื้อเพชรซื้อแหวนซื้ออะไรให้บางทีหมดไปไม่ถึงชั่วโมงก็ ทางผู้ชายเสียไปแสนกว่าบาทเลยก็มีเพราะว่าผู้หญิงลบเล้าให้ช่วยซื้อของให้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็จะมีอย่างนี้แต่ว่าที่เหตุการณ์ที่ว่าผู้หญิงมาถูกหลอกนี่ไม่เคยมี
กลายเป็นว่า หญิงไทยนั่นแหละไปหลอกเขา
ใช่ค่ะแล้วมีบางคนคือสมัครเข้ามาแล้วให้ทางฝ่ายชายเนี่ยโอนเงินบอกบอกว่าเนี่ยเป็นธรรมเนียมไทยนะคุณจะแต่งกับฉันเนี่ยคุณต้องโอนค่าสินสอดมาแสนห้า ฝรั่งเขาก็ซื่อนะมีอยู่คนหนึ่งเขาซื่อเขาโอนมาให้แล้วเสร็จแล้วมารู้ตอนหลังว่าผู้หญิงไม่ได้ชอบเขาจริงก็คือผู้หญิงก็คบอยู่กับคนอื่น เขาก็แจ้งมาทางนี้แต่ทีนี้ก่อนโอนเนี่ยเขาไม่ได้มาปรึกษาเราก่อนคือเขา เขาส่งคุยกันแล้วเขาก็โอนให้กันเองอะไรเงี้ย
ใช่ครับแต่ว่าก็มีเทรนด์อื่น
ทั้งสองฝ่าย
ๆ ที่น่าสนใจครับ นอกจากการนัด เดทกันปกติ เห็นบอกว่ามี speed dating speed dating นี่อย่างรวดเร็วทันใจทันควันเลยเลยครับ
อันนี้คุณสุวิชัยจะต้องไม่รู้จักแน่นอนในยุคของคุณสุวิชัย speed dating เนี่ยเขามาเจอกันเยอะๆมาเจอกันในห้องแล้วก็จะนั่งสลับกันไปเลยผู้ชายกับผู้หญิงคนละแถวคุยกันนะคะผู้ชายกับผู้หญิงคุยกัน
เออ อืม
สามถึงแปด นาทีพอทำความรู้จักกันปี๊ดเปลี่ยนคู่ค่ะไปคุยกับคนต่อไป
อ่า อ่าฮะ
สามถึงแปด นาทีปิ๊บ
อันนี้เห็นหน้ากันไม่ใช่ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ
เห็นหน้ากันเห็นหน้ากันมาเจอกันในห้องเลยค่ะไม่ใช่ผ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็วนกันไปจนครบแล้วก็จะรู้แล้วว่าเราเนี่ยอยากจะสานสัมพันธ์หรืออยากจะคุยกับใครคนไหนต่อ
อืม อืม ครับ
ทางบริษัทก็จะจัดให้ถ้าเกิดว่ามัน match กันจริงๆแต่ว่าทำความรู้จักกันแค่สามนาทีแปดนาทีพอเอาแค่พอพอรู้จักแต่ถ้าเกิดไม่ตรงกันก็จะได้ไม่เบื่อไม่อึดอัด
อืม อ๋อแต่ว่าคุณเจอหลายคนใช่ไหมคุณไม่ได้เจอคนเดียวใช่ไหม
เจอหลายคนเลยเป็น สิบยี่สิบ
อ๋อ
คนในห้องเลยค่ะเรียกว่า speed dating
อ่ามัน มันเหมือนไปทดลองอาหารนะคุณรู้ป่ะ
เปรียบเทียบซะ
คุณเคยไปคุณเคยไปชิมไวน์ใช่ไหมผมก็เคยไป
ค่ะ
wine tasting อ่ะ คุณก็จิบขวดนิดนิดนึงจิบขวดนิดนิดนึงอันนี้มันก็เหมือนกันใน
ทีละนิด
speed
ใช่ speed เอาอย่างละนิดอย่างละนิด
dating อืมนี่นี่นี่ speed dating นี่คือคือเหมาโหลอะนะแต่ว่า exclusive เนี่ยเฉพาะส่วนตัวมีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้มีแล้วนะอย่านึกว่ามีเทรนเนอร์แค่ยก weight หรือว่าเข้ายิมฟิตเนสอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีเลยนะคะเป็นที่ปรึกษาด้านความรัก
อืมอืม
เชื่อหรือไม่อย่างเช่นที่ประเทศอังกฤษนะคะเขาก็มีบริษัทแบบนี้จริงๆชื่อว่าบริษัท Drawing Down the Moon ให้บริการแบบตัวต่อตัวให้คำแนะนำเลยแต่งตัวยังไงเวลาออกเดทคุณต้องพูดอย่างนั้นคุณต้องพูดอย่างนี้แถมยังไปหาข้อมูลมาด้วยว่า
อ๋อ อืม อื ม
เดี๋ยวมีงานสังคมที่นี่นะ แล้วก็พาคุณเนี่ยไปเข้างานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ
อืม
จะได้เปิดโอกาสเปิดโลกให้เจอคนใหม่ๆบ้าง
อืม
จริงจังนะคะ ธุรกิจเหล่านี้เพราะว่าค่าบริการเขาเนี่ยคิดอยู่หลายพันปอนด์นะคะไม่ใช่ถูกๆนะคะ
ต้องรับรองความสำเร็จหรือเปล่าล่ะ
โอ้โหแหมความรักรับรองได้ด้วยค่ะคุณสุทธิชัย
เหรออ้าวคุณคิดแพงนี่
แล้วมีแบบใหม่อีกค่ะคุณสุทธิชัย อันนี้เนี่ยใช้หลักวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ เขาชื่อว่า scientific match dot com
เอาเอา ดี เอ็น เอ ไปตรวจเลยหรือไง
เอา ดี เอ็น เอ มาตรวจกันเลยจริงๆ
จริงเหรอ เหรอ
เอามาตรวจกันเลยว่า
เอาเลือดผมไปนะดูหน่อยว่าเนี่ยมันเลือดกรุ๊ปใกล้กันไหม
อ่า เขาให้เขาให้เอ่อเอาผ้าก๊อซไปเช็ดด้านในของกระพุ้งแก้มอ่าแล้วเขาก็จะมาดูว่าข้อมูล
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ส่วนตัวแต่ละคนเป็นยังไงดูซิมันจะพอแมทช์กันได้ไหมในแง่ที่ว่า
อือฮึ
ลูกออกมาจะแข็งแรงไหมถึงขั้นที่ว่า คุณเนี่ยถ้าเกิดมาเจอคนนี้คุณน่าจะชอบกลิ่นตัวของเขา
อย่างนั้นเลยนะสวย
ไปถึงขั้นนั้นเลยนะ
นี่มันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยหลักวิทยาศาสตร์มากๆหน้าตาสวยกับคนหล่อมาแต่งงานกันอาจจะได้ลูกที่หล่อหรือสวยฉลาดหรือไม่อย่างไร
อ่า
คุณวินารัตน์เคยได้ยินเบอร์นาร์ดชอว์คนดังไหมครับนักเขียนคนดังของอังกฤษเนี่ยหน้าตาน่าเกลียดมากแต่เป็น genius เลยก็มีวันหนึ่งมีสาวคนหนึ่งสวยมากเลย พอมาเจอเข้าก็บอกท่านเบอร์นาร์ดชอว์ ถ้าเราแต่งงานกันเนี่ยลูกเราจะวิเศษสุดเลยจะมีสมองเหมือนของท่านและจะสวยเหมือนดิฉันคิดดูซิว่าเหมาะสมกันขนาดไหนเบอร์นาร์ดชอว์หันมาบอกว่าที่ผมกลัวเนี่ยไม่ใช่ว่า ลูกเราจะออกมา ฉลาดเหมือนผมสวยเหมือนคุณเนี่ยผมกลัวมันจะสมองเหมือนคุณแล้วก็หน้าตาเหมือนผมเนี่ยสิแต่ลองคุณรับรองไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
กลับมาจะดูครับว่าแล้วโครงสร้างประชากรเนี่ยถ้าคนแก่เยอะแล้วไม่แต่งงานในอายุที่ควรแต่งงานณปัจจุบันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นระเบิดเวลาที่สำคัญมากฉะนั้นความรักการแต่งงานกับเรื่องของความอยู่รอดของสังคมส่วนรวมนั้นมีความพัวพันเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดนะครับอีกสักครู่ครับ